ลมพัด มองไม่เห็นปลาขึ้นว่าควรจะตีไปทางทิศทางไหน ตรงนี้มันเคยกัดเมื่อวานเนี่ยแต่เงียบ เราอาจจะต้องย้ายขยับขึ้นไป
มีเวลาทั้งวัน
ครับ
เล่นแต่แม่น้ำอย่างเดียวเลย
พักนี้ผมจะตกแม่น้ำซะส่วนใหญ่ ก็มีแบบ
โอ้โห
โดนเหรอ
โดนวะ
เอาเร็ว
เอาแล้ว
ตั้งกล้องยัง เปิดกล้องยัง
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ย ขาวขาว กระสูบ เฮ้ยปรากฏ
กดเว้ย
<laughs>
เอาแล้วหนึ่งแต้มวันนี้
มารับแขกก่อน
เอ้ย มาแล้วตัวแรกของวันครับ นี่ปลากด สายสวยอยู่นะ กำลังทอดครับฝากผลงานด้วย King Frog Giant ขนาด 15 กรัมครับผม วันนี้อยู่ที่แม่ละหันนะครับ สายสวยๆมาเดี๋ยวตามดูกันต่อครับผม สุดยอด